รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เบนดิก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนนะคะในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราสองคนแบบนี้นะคะ ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงสามสิบห้านาทีไปจนถึง
สี่โมงเย็นค่ะ ช่วงแรกของรายการก็คือช่วง Text Time
ค่ะ
ช่วงนี้เราจะพูดถึงเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้จะเอาเรื่องราวอะไรมาฝากนั้นไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
นิสสันเผยโฉมรถต้นแบบรุ่นใหม่ นิสสัน แมกไนท์ คอนเซ็ปต์ รีวิวรถ เอส ยู วี ขนาดเล็กรุ่นใหม่ ที่นิสสันระบุว่าตั้งใจจะเปิดตลาดในประเทศอินเดีย โดยชื่อ แมกไนท์ เป็นการผสมคำระหว่าง Magnetic และ Ignite ตัวรถใช้แพลตฟอร์ม ซี เอ็ม เอฟ หรือ Common Module Family แพลตฟอร์มย่อยรหัส ซี เอ็ม เอฟ เอ ในการผลิต ปัจจุบันรุ่นรถที่อยู่ในเครือ เรโน นิสสัน มิตซูบิชิ อาริอันซ์ ใช้แพลตฟอร์มนี้ในการผลิตมีอาทิ ดัตซัน เรดิโก้ เรโนควิด และก็เรโนไทรเบอร์ งานออกแบบไม่เหนือความคาดหมายนัก โดยรวมแล้ว แมกไนท์ ก็ยังคงใช้เค้าโครงที่บ่งบอกความเป็น เอส ยู วี ของนิสสันแทบจะทุกสัดส่วน เช่น รูปทรงที่ดูคล้ายกับ นิสสัน คิกส์ แบบย่อส่วน เพียงแต่ว่ากระจังหน้านั้นไม่ใช่ทรง V-Motion แบบรถยุคใหม่ของนิสสัน แต่ยังคงเป็นทรงแปดเหลี่ยม แบบที่ใช้ในการออกแบบรถของแบรนด์ดัตสัน ซึ่งจุดนี้ก็เห็นได้ชัดว่าเดิมทีนิสสันตั้งใจจะผลิตรถนี้ในฐานะรถของดัตสัน ห้องโดยสารเห็นได้ชัดว่า แมกไนท์ นั้นแทบจะเป็นรถโปรโตไทป์แล้ว ดังนั้นคันจริงก็น่าจะมีองค์ประกอบการจัดวางอุปกรณ์ที่ไม่ผิดไปจากนี้มากนัก อุปกรณ์มาตรฐานมีจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้ว รองรับการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ เช่นเดียวกับรถรุ่นอื่นๆ เช่น กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา รวมไปถึงแพ็กเกจชุดระบบความปลอดภัยในกลุ่ม เอ ดี เอ เอส ซึ่งขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย เครื่องยนต์ Magnite จะทำตลาดด้วย สอง ทางเลือกเครื่องยนต์ ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ ความจุ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร ไม่มีระบบอัดอากาศ กำลังสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า และรุ่น สาม สูบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบชาร์จ จะมีกำลังเพิ่มขึ้นไปเป็นราวๆ เก้าสิบห้า แรงม้า ทั้งคู่ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะ หรือ ซี วี ที โดยนิสสันจะเปิดตัว Magnite คันจริงภายในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบ นี้ โซนี่ปล่อยวิดีโอการเตรียมพร้อมเข้าสู่ขั้นตอนวิ่งทดสอบ Vision S ด้วยการโชว์การใช้งานระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติในกรุงโตเกียว รถโปรโตไทป์ Vision S นั้นอยู่ในระหว่างขั้นตอนการพัฒนาเพื่อเตรียมความพร้อมในการวิ่งทดสอบบนถนนสาธารณะภายในปีงบประมาณนี้เท่านั้น Vision S ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ แยกติดตั้งเอาไว้ที่เพลาหน้าหลัง กำลังสูงสุดผลิตได้ประมาณ สองร้อย กิโลวัตต์ หรือประมาณ สองร้อยหกสิบแปด แรงม้ากำลังรวม สี่ร้อย กิโลวัตต์ หรือเทียบเท่า ห้าร้อยสามสิบหก แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน สี่จุดแปด วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีชุดระบบขับเคลื่อนกึ่งอัตโนมัติ เลเวล สอง ตามมาตรฐาน เอส เอ อี ให้ใช้งาน เทคโนโลยีหลักๆ มีเซ็นเซอร์รอบคันทั้งภายนอกและภายในตัวรถ แยกการทำงานแตกต่างกัน สามสิบสาม รูปแบบ มี LiDAR เป็นหลัก มี เอ ไอ เป็นผู้ช่วยเสมือนสำหรับการจัดการระบบการสื่อสาร เทคโนโลยีการจัดการด้านภาพสำหรับการประมวลผลภายนอกตัวรถ รองรับ เอช ดี อาร์ ใช้ความสามารถของ ซี เอ็ม โอ เอส Image Sensor ที่มีอยู่ในมือผนวกกับ LiDAR ที่จะสามารถตรวจจับและสร้างภาพวัตถุรอบคัน ทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ปิดท้ายด้วยเซ็นเซอร์ ที โอ เอฟ หรือ Time of Flight ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อตรวจจับวัตถุ คนเดินถนน รวมไปถึงผู้ที่อยู่ในห้องโดยสาร ทำงานร่วมกับเทคโนโลยีต้นแบบใหม่ที่โซนี่เรียกว่า Safety Cocoon Concept สามารถตรวจจับสิ่งต่างๆ และประมวลผลรอบตัวรถได้ สามร้อยหกสิบ องศา พาร์ทเนอร์หลักๆ ในการพัฒนา Vision S มียักษ์ใหญ่ในแวดวงฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และเทคโนโลยีในการผลิตหลายรายเข้าร่วม อาทิ Bosch Continental Qualcomm Magna International และก็ NVIDIA
ค่ะก็จบลงไปแล้วค่ะในช่วง Tech Time นั่นเองนะคะ ใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ ติดตามได้เลยทุกต้นรายการของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ต้องไปพักชมโฆษณากันก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวมาพบกับเราสองคนกันต่อในช่วงทริปไดค่ะ
เบนดิกซ์
มาอยู่กับเราสองคนกันต่อค่ะในช่วงของทริปไดค่ะ
ทริปใดค่ะ
ทริปไดสัปดาห์นี้นะคะพี่แหม่มเนี่ยจะพาไปทดลองขับรถยนต์รุ่นใดหรือว่าทำกิจกรรมดีๆนะคะกับโครงการใดค่ายใดนั้นนะคะไปติดตามชมพร้อมกันกับเราตอนนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงทริปได้นะคะสำหรับวันนี้แหม่มพามาสัมผัสนี่เลยค่ะ กับค่าย เอ็ม จี นั่นคือ New เอ็ม จี แซด เอส Smart Up คือตัวปรับปรุงจากตัวเดิมของ แซด เอส นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังคงในตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ กับกำลังแรงม้าที่ให้มา หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า แต่ที่มาใหม่นั่นคือเกียร์ ซี วี ที ใหม่ แปด สปีดนะคะ ส่วนที่เหลือนะติดตามแหม่มเลยตอนนี้เลยนะว่าอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมาก แน่นอนเห็นแน่นอนเลยโฉม เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าโฉมเป็นยังไงกันบ้าง เอาละค่ะมาติดตามเลยนะสำหรับโฉมหน้าที่แน่นอนเลยค่ะ คุณผู้ชมคะมาดูติดตามกับแหม่มเลยค่ะ นี่คือในส่วนของที่เห็นชัดเลยในเรื่องของกระจังหน้า ซึ่งเป็นการดีไซน์ใหม่แบบแนวสปอร์ตเลยนะคะ กับตัวเขาเรียกว่าไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี Projector นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับเขาเรียกว่าระบบอัตโนมัติการปิดและเปิดด้วยนะคะ ในส่วนตัวนี้โฉมหน้า และก็ยังคงมีเรื่องของไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่กลางวันนะคะ นั่นคือ ดี อาร์ แอล หรือ Daytime Running Light ค่ะ เรามาตามตรงนี้นะคะ ในส่วนหนึ่งที่น่าจะเปลี่ยนแปลงนะคะ นั่นคือเรื่องของล้ออลลอยนะคะ ที่มีการดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะคะ ในจุดนี้ที่ให้มาแล้วก็ยังคงในเรื่องของเขาเรียกว่าการเล่นเส้นสายนะคะ ในตัวด้านข้างเลยว่ากันไปนะคะ แล้วก็ราคาแล้วก็มาตรงนี้ก็คือไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ในส่วนนี้ก็ยังคงมีคำว่า แซด เอส iSmart นะคะ ในส่วนนี้เอาละค่ะก็ยังคงเป็นในสไตล์ที่ส่วนตรงล้อเนี่ยสังเกตได้มีการดีไซน์ใหม่เพื่อเขาเรียกไงเพิ่มความดุดันนะคะ ในส่วนให้ดูมีความสปอร์ตแกร่งๆขึ้นนะคะ มาเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง เอาละค่ะมาดูที่ภายในเลยนะคะแหม่มบอกได้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลง อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ในส่วนนี้ ขออนุญาตปิดนะคะเพื่อจะได้ง่ายๆแน่นอนเลยค่ะคุณเห็นคอนโซลนะคะแล้วก็ด้านหน้า จุดที่เปลี่ยนแปลงเห็นชัดเจนเลยหรืออันนี้เลยนะคะเรื่องของการดีไซน์ ชัดเจนมากคอนโซลตัวนี้นะคะจุดหนึ่ง ในส่วนนี้คือจอทัชสกรีนนะคะที่ให้มาขนาดสิบนิ้วเลยนะคะตัวนี้ และในนี้ก็จะมีเรื่องราวของ iSmart ที่คุณจะเล่นได้เลยนะคะหรือแอปพลิเคชัน CarPlay Android ดิวเขาเรียกว่า เชื่อมต่อเรื่องของ Entertainment ได้หมดเลยนะคะแล้วที่สำคัญคืออันนี้ค่ะที่มีเพิ่มมาให้ อันนี้คือจุดเขาเรียกว่าเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ยังมีเรื่องของระบบโฮให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวด้านหน้าตรงนี้นะคะก็ยัง คงมาขนาดถึงเจ็ดนิ้วเรื่องของการโชว์แสดงโชว์ต่างๆก็อันนี้นะคะที่ชัดเจนคือเรื่องของกล้องที่ให้มารอบทิศทางสามร้อยหกสิบองศาเวลาที่คุณจะเลี้ยวแต่ละจุด จะโชว์ให้เห็นเลยว่าคุณอยู่ตรงไหนและมีอะไรที่เป็นสิ่งของอยู่ด้านข้างของรถของเราด้วยนะคะแล้วก็ยังคงเรื่องของ การสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยคุณอยากจะให้ทำอะไรเปิดสลูปสั่งได้เหมือนเดิมค่ะจุดนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ที่แตกต่างจากเดิม ในส่วนของเขาเรียกว่าที่วางมือที่รองรับข้อแขนหรืออะไรต่างๆตรงนี้เปลี่ยนแปลงเลยค่ะการดีไซน์ก็จะเป็น ทูโทนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะความกว้างแหม่มคิดว่ายังเท่าเดิมยังไซส์หรือขนาดยังเข้า ยังเหมือนเดิมกับ แซด เอส ตัวเดิมอยู่ไปไปด้านหลัง มาด้านหลังนะคะด้านหลังต้องบอกว่าโอเคค่ะ กว้างอยู่กว้างนะคะต้องใช้คำว่ากว้างเพราะแหม่มสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะคะ ถ้าคนที่หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแหม่มโอ้เหลือๆแล้วก็สำหรับเพดานแหม่มคิดว่าอันนี้หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่าถ้าหนึ่งร้อยแปดสิบน่าจะนิดนึงนะคะแต่ก็โอเคนะคะหลังคายังคงมีสลูปให้แล้วก็เป็นบานใหญ่มากเขาเรียกว่าบานเต็มนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ อะไรก็ตามนะคะอย่างที่แหม่มบอกรถทุกคันควรทดลองขับก่อนซื้อแล้วที่สำคัญนะคะช่วยศึกษาข้อมูล ที่ค่ายรถเขาผลิตรถคันนี้มาให้คุณแล้วมีอะไรบ้างที่คุณจะสามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้เพื่อให้เกิดประโยชน์ในความปลอดภัยกับตัวเองแล้วก็เกิดประโยชน์ในการใช้งานกับ กับรถเจ้าคันนั้นของคุณนะคะยังไงก็ตามอย่างที่แหม่มบอกไม่ว่าอะไรก็ตามก็ติดตามกับแหม่มนะคะจะพยายามนำข้อมูลมาให้กับคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าเสาร์หน้าจะสัมผัสยี่ห้อไหน นะจ๊ะยี่ห้ออะไร
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปไดในสัปดาห์นี้ค่ะก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะก็จะเอาช่วงทริปไดดีๆแบบนี้มาฝากผู้ชมกันต่อค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารในช่วง Motor News ค่ะ
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก Bendix
ค่ะ ก็มาอยู่กับเราสองคนกันต่อค่ะในช่วง Motor News ค่ะ
Motor News ค่ะ Motor News สัปดาห์นี้นะคะก็ได้รวบรวมข่าวสารจากรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเอามาฝากผู้ชมกันค่ะจะเป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปอัปเดตพร้อมกันตอนนี้ได้เลยค่ะ
มาสด้าจับมือกลุ่มพานครเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการแห่งใหม่แบบครบวงจรสาขารัชโยธิน ด้วยงบลงทุนกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท โชว์รูมและศูนย์ให้บริการมาตรฐานที่พร้อมให้บริการแบบครบวงจร สี่ เอส ทั้งส่วนงานขาย งานบริการ งานฝ่ายอะไหล่ และงานซ่อมสีและตัวถัง หรือที่เรียกว่า One Stop Service ที่ลูกค้านั้นสามารถนำรถมาเข้ารับบริการได้ทุกส่วนงานภายในที่เดียว มีจำนวนช่องซ่อมถึง สิบ ช่อง สามารถรองรับเซอร์วิสลูกค้าได้ถึงวันละ สี่สิบ ราย พร้อมศูนย์ซ่อมสีและตัวถังขนาดใหญ่ การเปิดโชว์รูมแห่งใหม่ครั้งนี้ส่งผลให้ Mazda มีศูนย์บริการรวมแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบแปด แห่งทั่วประเทศ Mercedes-Benz เปิดตัวโครงการ Charge to Change เพื่อชวนผู้ใช้รถ Plug-in Hybrid ที่สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าร่วมกับพลังงานน้ำมัน หันมาชาร์จให้โลกใบนี้ดีขึ้น โดย Mercedes-Benz ประเทศไทยมีความประสงค์ให้คนไทยยังใช้รถยนต์ต่อไป แต่ช่วยให้อากาศสะอาดขึ้นได้โดยปราศจากมลพิษให้กับผู้ขับขี่ ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะจากผู้ใช้รถยนต์ทุกคน เพื่อกระตุ้นให้ผู้ใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ทั้งผู้ใช้ Mercedes-Benz และผู้ใช้รถยนต์แบรนด์อื่นๆ ตระหนักว่าคุณสามารถมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนโลกให้สะอาดขึ้น พร้อมทั้งลดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เพียงแค่หันมาชาร์จรถยนต์ของคุณให้บ่อยขึ้น แล้วก็ขับขี่ด้วยโหมดไฟฟ้าทุกการเดินทาง โครงการ Charge to Change นั้นจัดขึ้นเป็นโครงการระยะยาวที่จะแบ่งออกเป็น สาม เฟส ได้แก่ หนึ่ง การกระตุ้นให้ผู้ใช้รถยนต์เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม สอง การสร้างเครือข่ายการชาร์จที่มีความพร้อมและสะดวกมากขึ้นสำหรับผู้ใช้รถ และ สาม สู่การสร้างบรรทัดฐานใหม่ในการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ฟิล์มลามิน่ายังคงครองใจผู้บริโภคจนคว้ารางวัล Marketeer Number One Brand Thailand สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ หรือรางวัลแบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งต่อเนื่องเป็นครั้งที่ ห้า ในฐานะฟิล์มกรองแสงคุณภาพสูงเพียงหนึ่งเดียว ที่ประสบความสำเร็จได้รับการโหวตด้วยคะแนนสูงสุดจากผู้บริโภคทั่วประเทศ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติกันร้อนกัน ยู วี ยอดเยี่ยม การบริการเหนือชั้น และการให้ข้อมูลที่แท้จริงมาโดยตลอด โดยบริษัท Cadence International ประเทศไทยจำกัด ทำการสำรวจจากกลุ่มผู้ใช้งานจริงทั่วประเทศ จัดโดยนิตยสาร Marketeer Mercedes-Benz คว้า สอง รางวัลที่ Automotive Innovation Award สองพันยี่สิบ รางวัลที่สุดของแบรนด์พรีเมียมที่ล้ำหน้าด้วยนวัตกรรม และแบรนด์พรีเมียมที่ล้ำหน้าด้วยนวัตกรรมในหมวด Interface และการเชื่อมเครือข่าย จาก Center of Automotive Management หรือ ซี เอ เอ็ม ในงาน Digital Auto Talk Digital โดย Mercedes-Benz นั้นได้อัปเดตใหม่ๆในรถยนต์รุ่นต่างๆ อาทิ รุ่น จี แอล ซี และรถยนต์กลุ่ม อี คิว Power หรือ Plug-in Hybrid ของรุ่น A-Class B-Class และ จี แอล อี Class ความโดดเด่นของ Mercedes-Benz เห็นได้ชัดจาก สามสิบหก นวัตกรรมที่มากกว่าคู่แข่งคนสำคัญถึง หนึ่งในสาม ซึ่งในบรรดานวัตกรรมที่ได้รับการคิดค้นขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกตามที่ ซี เอ เอ็ม ได้สำรวจไว้ และก็ล้ำหน้าด้วยนวัตกรรมในหมวด Interface และการเชื่อมเครือข่าย คือการอัปเดตบนอากาศเป็นครั้งแรกของโลกสำหรับรถยนต์รุ่น A และ B Class ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาในรถยนต์ โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship สองพันยี่สิบ ดวลความเร็วสนามแรกที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ ไฮไลท์ใน race นี้อยู่ที่คลาสสูงสุดของไทยอย่าง Superbike หนึ่งพัน ซีซี โดยอภิวัฒน์วงธนานนท์ที่ตามอยู่กว่า ห้า รอบ อาศัยจังหวะที่ดีกว่าเสียบแซงเข้าป้ายเป็นคันแรกด้วยเวลา ยี่สิบ นาที ห้าจุดเจ็ดสองแปด วินาที คว้าแชมป์สนามแรกไปครองอย่างสุดมัน เฉือนนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์เพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสาม วินาทีเท่านั้น ส่วนอันดับ สาม เป็นของชัยวิชิตนิสกุลตามหลังแชมป์ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่แปด วินาที ขณะที่แชมป์ในคลาส เอส บี สอง เป็นของชาคริตศรีสมัยจาก Kamix Performance สำหรับการแข่งขัน โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship สองพันยี่สิบ สนามถัดไป จะมีขึ้นวันที่ ห้าถึงหก กันยายนนี้ ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู จับมือ The Emporium The EmQuartier เพื่อที่จะขยายเครือข่ายการให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าสาธารณะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า และรถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดไม่จำกัดรุ่นเพิ่มเติมถึง สิบสอง หัวจ่าย ณ ศูนย์การค้า The Emporium และ The EmQuartier พร้อมให้บริการอัดประจุไฟฟ้าฟรีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการขยายสถานีอัดประจุไฟฟ้าสาธารณะในครั้งนี้ จะช่วยส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าภายในตัวเมืองกรุงเทพ ตามเป้าหมายของโครงการ Charge Now ที่มุ่งเดินหน้าขยายเครือข่ายสถานีอัดประจุไฟฟ้า พร้อมกับสานต่อการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยอย่างยั่งยืน โดยปัจจุบันสถานี Charge Now มีให้บริการทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หัวจ่าย ใน หกสิบสาม สถานีทั่วประเทศไทย แบ่งเป็นสถานีอัดประจุไฟฟ้าสาธารณะ Charge Now เก้าสิบเอ็ด หัวจ่าย และผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสิบ หัวจ่าย พร้อมวางแผนขยายสถานีอัดประจุไฟฟ้าสาธารณะ Charge Now ให้ครบ หนึ่งร้อย หัวจ่ายภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้
อัปเดตข่าวสารในรอบสัปดาห์นี้จบลงไปแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงท้ายรายการแล้ว คุณผู้ชมทางบ้านท่านใด อยากติดตามรายการของเรานะคะ สามารถติดตามได้ทาง
สามช่องทางเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ รายละเอียดนะคะ จะเป็นตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้ว พบกับเราสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ